ปิ้วปึ๊บโอ้โหเข้าหัว ไม่เล่นแล้วปืนเล่นธนูดีกว่า อืมเข้าหัว
Victory in sight. They can't hold much longer. Copy. Vehicle drop to designated location.
โอ้โอ้โอ้ยโอ้โห สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นอาวุธใหม่นั่นก็คือธนูนั่นเองครับผม ส่วนวิธีปลดก็ให้เข้าไปที่อีเวนต์แล้วก็เข้าไปที่ season ครับผม มันจะอยู่มุมขวาล่างครับผม ก็ให้คลิกเข้าไป โดยปกติมันจะมีภารกิจให้ทำอยู่มุมขวาตรงนี้ครับผม ภารกิจก็คือในโหมด Warfare จะให้เราอ่าเก็บ point ให้ครบ หกหมื่น point ก็จะปลดล็อกธนูนี้มาเล่นได้เลย ส่วนอันนี้ผมทำไปแล้วมันก็เลยไม่ขึ้นอะไรครับผมส่วนธนูก็จะอยู่ในหมวดหมู่ปืนใหม่นะ จะชื่อว่า Special Weapon ส่วน stat ของธนูก็จะมี damage ที่ หนึ่งร้อยสิบสองโหแรงจัดๆเลย ระยะการยิงก็จะอยู่ที่ สามสิบ เมตร control ก็อยู่ที่ สามสิบ แล้วก็มีความคล่องตัวที่สูงนะ หกสิบ เนี่ยความส่ายขณะเล็งก็มีไม่ค่อยเยอะนะ แล้วก็ความแม่นยำก็อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ส่วน fire rate ก็จะมีอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะ ก็ถือว่าช้าอยู่เหมือนกันก็ไม่แปลกใจเนาะธนูมันต้องใช้เวลาง้างด้วยส่วนความไวของลูกธนูก็จะอยู่ที่ สองร้อย เอง ก็ถือว่าเร็วในแบบธนูแล้วกัน เราคงเอาไปเปรียบเทียบกับพวกปืนไม่ได้นะ ถึงมันจะดูใช้ยากๆ แต่ว่าธนูก็มีข้อดีอยู่เหมือนกันก็คือเสียงมันเงียบครับผม แทบไม่ได้ยินเสียงเลย ถ้าไม่ได้ยิงใกล้ๆนะ มาถึงส่วนของแต่งก็มันมีอะไรให้แต่งไม่ค่อยเยอะหรอกนะ เพราะว่าธนูมันมีแค่เลเวลเก้าเอง มาที่ชิ้นแรก Stabilizer ผมก็จะใส่เป็นตัวแรกเลย ผมจะเอาความแม่นยำแล้วก็ความคล่องตัวต่อมา Bolt Limb ผมจะใส่เป็น Heavy Limb นะ เพราะว่าตัวนี้มันจะเพิ่มความเร็วขณะเล็ง แล้วก็ทำให้เป้าส่ายน้อยลง ต่อมาจะเป็น Sting ก็ใส่เป็นตัวนี้เลย มันมีตัวเดียวโดดๆเลย อันนี้จะช่วยเพิ่มระยะการยิง แล้วก็เพิ่มความไวลูกธนู แล้วก็ง้างลูกธนูได้เร็วขึ้น ต่อมา Auraless ผมจะใส่เป็นตัวนี้เลย มันก็มีให้ใส่ตัวเดียวเหมือนเดิม ก็เพิ่มระยะการยิงเพิ่มความไวกระสุนเหมือนเดิมเลย แล้วก็ reload เร็วขึ้น สุดท้ายจะเป็น grip ผมจะใส่เป็น grip เพิ่มความแม่นยำ จะช่วยให้ยิง hip fire ในระยะใกล้ถึงกลางเนี่ยง่ายขึ้น scope ผมจะไม่ใส่นะครับผม เพราะว่ามันไปลดความแม่นยำผมลงก็เลยไม่เอาดีกว่าใช้แบบเดิมๆไป ส่วนตัวเดิมๆมันก็เล็งง่ายอยู่นะ แต่ถ้าใครไม่ถนัดก็ไปใส่ scope ได้ อ่ะของแต่งผมก็ประมาณนี้นะ โดยรวมก็เน้นช่วยให้คันธนูเล่นได้คล่องตัวขึ้น โอเค งั้นเราเข้าไปลุยกันในเกมดีกว่าว่าธนูนี้มันจะโหดมันจะแรงมันจะเป็นยังไง ก็เข้าไปลุยกันเลย เติมเกม Delta Force ได้ทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง Steam และ Garena ไม่ว่าจะมือถือหรือ พี ซี ก็เติมได้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวเติมเกม Garena Delta Force ไอ ดี เดียวกัน เติมได้ทั้งมือถือและ พี ซี หรือจะเติม Delta Force ของ Steam ก็มีให้เติมเหมือนกัน เติมเกมบนเว็บ รับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน แถมมีเกมชั้นนำมากมาย มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งเว็บและ LINE เติมถูกเข้าไว ผ่อนได้ แถม point สะสม และมีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น
Windy Ridge Power Station.
เจอ
Fight your way to the control room
พึ่งมา กลางขัน
and cut off their power supply for mission success.
มาพลธนู โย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 ใจเย็นๆนะใจเย็นนะอาใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆนะ โอ้กระสุน ปิ้วปึ๊บโอ้โหเข้าหัวใจเย็นนินจานินจานินจารอบเล่นนินจารอบเล่น ไม่เล่นแล้วปืนเล่นธนูดีกว่า อืมเข้าหัว เฮ้ยเฮ้ย ปิ้วเข้าหัว ปิ้ว เดี๋ยวนะ ปิ้ว เอาชิบหายแล้วไม่โดน ปิ้วเข้าหัวโอ้โหโคตรคม นิ่งนิ่ง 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 สิบนัด อุ้ย โอ้โหผมโดนตัวข้างบน ไม่น่าเล็งนานเลย เพื่อนค่อยๆแซะมุมไปเพื่อนค่อยๆแซะมุมไปอย่างนั้นแหละเพื่อน อย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลย อุ้ยอือหือวิ่ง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  มาดี <laughs> อ๋อตายก่อน
Allied troops launching an assault on Objective Bravo two.
เฮ้ย อือหือ อืมฮะ อืมเข้าหัวโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเด้อ อืม ฮอกอายรู้จักไหมฮอกอายอ่ะฮอกอายเวอร์ชันติดดิน อืม
We still have plenty of troops.
โอเค มาอีกไหมมาอีกไหมมาอีกไหม
Keep attacking. Beat them. The
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยไม่ตายก็ถอยดีกว่าเรา อุ้ย อุ้ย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  What? อืมโอเคหนึ่งศพอีกคนนึงไปไหนเพื่อนมึงไปไหน
Overload activated!
โอ้ยนั่นเลย โอเค โอเคสวย ไปไหนเพื่อนไปไหนไปไหนไปไหน
Objective Bravo two secured.
โอเคสวย วิ่งต่อวิ่งต่อวิ่งต่อ โอ้ย เดี๋ยววะ อุ้ย โอ้ไม่ตายไม่ตาย โอ้โห
Objective Bravo one is under attack.
แตง หลายๆ What the fuck? อุ้ยยออุ้ยยอแหวะแหวะช่วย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 โอ้โหเชี่ยเอ้ยยิงไม่โดนเฮ้ยลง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 ไว้มาติดอะไรตรงนี้เพื่อนเชี่ยโอเคมีอีกไหมเฮ้ยเฮ้ยโอเคเข้า หัว
Strategic beacon ready to deploy. Artillery barrage ready.
ยิงไปก่อนยิงกดไปก่อนยิงกดไปก่อนเว้ย
It's time to wipe Havoc out once and for all.
ฮะไปไหนพี่ไม่ work อะทางนี้ไม่ work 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 วิ่ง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 วุ้ชั่วไปไหน <laughs> คนอื่นเขาเล่นปืนผมมาเล่นธนูเนี่ยนะ what the fuck นิ่งๆไว้เพื่อนเอาไปไหนละอืม go วิ่ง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 
Allied troops neutralizing objective Charlie.
นี่เลยวิ่งอย่างนี้เลย ธนูเนี่ยเขาเล่นกันอย่างนี้อืมเข้าไปดิเข้าหัวไปเฮ้ยเอ้าอยู่ในบ้านเหรอฮะเฮ้ยเฮ้ยว้าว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  What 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 the โอ้โห what the fuck ผมยิงไม่โดน เฮ้ยโอ้โหแล้วหมอมึง มึง
We've lost speed up the attack.
เฮ้ยหมอมึงก็อยู่ตรงนี้ไม่ชุบเหรอเพื่อน อืมระยะนี้เลย อืม อืมมาดิ
An assault on objective Delta one.
โย มันไปไหนแล้ว โอเคในหนึ่ง โดนสวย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  วิ่งได้เวลาฮอกไอซิ่ง What the fuck เพื่อน เฮ้ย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 ไม่ดีไม่ดีไม่ดี โอ้โห คนเราเนาะ โอเค
Missiles launched. Smoke screen incoming.
เฮ้ย
This is their last line of defense.
Artillery barrage ready. Smoke barrage ready.
โอ้โห โอเค ฮะ ฮะ What the fuck เฮ้ย
Strategic beacon deployed.
สวย โอเค
Guided missiles launched.
ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเฮ้ยติดที่อะไรเนี่ย
Strategic beacon ready to deploy.
เฮ้ย
One objective left. You're almost there.
เฉย
Triple blaster charges up!
เชี่ย โอ้ย มันเยอะจัง
Copy.
วะ
Vehicle drop to designate.
อะไรครับเนี่ย อุ้ย ไอ้เชี่ยยิงไม่โดน
Deploy.
ตึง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 
We have an urgent situation. Take this sector now!
โอ้โห ง้างไม่ทัน อืม จบจบ โอ้โห
Grenade on the way!
โอเค
Smoke screen incoming.
วิ่งต่อวิ่งต่อวิ่งต่อเว้ยวิ่งต่อเว้ย
Roger that. Artillery barrage incoming.
ได้อยู่เว้ยได้อยู่เว้ย โอเค ได้อยู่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 
Victory in sight. They can't hold much longer. Copy. Vehicle drop to designated location.
โอ้โอ้โอ้ยโอ้โห ขอคือเพื่อนเข้าไปยึดเข้าไปยึดสวย เข้าไปยึดวีหนึ่งแล้วมันจะมี overtime ไหมเนี่ย
Capture the last sector.
โอ้โห ไม่มี
The enemy's defense was stronger than expected.
โอเคจบ
Fall back.
เจ็ดสิบเจ็ดคนโอเค เล่นลำบากเหมือนกันนะธนูอุตส่าห์ผมแต่งแบบแต่งแบบเน้นความแม่นยำแล้วนะยังยิงไม่โดนโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย